แต่ผมเองเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องพระเจ้า ผมเองเป็นคนที่แอนตี้เรื่องพระเจ้ามาก ใครอย่ามาพูดเรื่องพระเจ้าให้ผมได้ยินเชียวนะ
ค่ะ
คือถ้า ขอโทษทีถ้าใครมาพูดเรื่องพระเจ้าให้ผมได้ยิน ถ้าอยู่ใกล้ๆมือผมตบเลย <laughs> คือคือเป็นอะไรที่แบบผมไม่ชอบจริง ผมแอนตี้จริงๆ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ผมโดนจับรอบที่สองเนี่ย ผมถูกปปสจับ ดังนั้นแล้วผมก็เลยไปติดอยู่ที่เรือนจำบำบัดพิเศษกลางกรุงเทพ แล้วผมได้ไปเห็นกลุ่มคนคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นไนจีเรีย ผมเห็นเขายืนจับกลุ่มกันแล้วร้องเพลง นมัสการพระเจ้า ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน เขาร้องเพลงอะไรกันวะ เขามีความสุขกันจังเลย ทำไมเขามีหน้าตาเขามีความสุขจัง ผมก็หันไปถามเพื่อนว่า ไอ้พวกนี้มันทำอะไร <laughs> เพื่อนก็บอก อ๋อ เขานมัสการพระเจ้า เขาเป็นคริสเตียน ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ คริสเตียนมันมีความสุขขนาดนี้เหรอ เชื่อพระเจ้าแล้วมันมีความสุขขนาดนี้เหรอ ผมก็เริ่มสงสัย ผมว่า เออ พระเจ้ามีจริงเหรอวะ มันเกิดคำถามขึ้นในใจ